สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหราสง่างาม smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano Hybrid
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจตรีพัชระจันคีรีร้อยเวรสอบสวนโรงพักวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะยางระเบิดเสียหลักชนกับต้นไม้และป้อมยามหมู่บ้านพังเสียหายยับเยินแต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บหรือมีบาดแผลรุนแรงจึงประสานสมาคมกู้ภัยวังโป่งรวมใจกู้ชีพกู้ภัยอบต.ท้ายดงพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจโรงพักวังโป่งรถไปให้ความช่วยเหลือถึงที่เกิดเหตุบนถนนสายวังโป่งบ้านหนองขนาดหมู่ที่ สิบสาม ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พบป้อมยามหมู่บ้านถูกรถชนพังเสียหายและต้นไม้อีกสามต้นมีรอยเฉี่ยวชนบนถนนพบรถยนต์กระบะยี่ห้อ Mazda Cab สีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพาน สามศูนย์ศูนย์เจ็ด พิจิตรพลิกคว่ำขวางถนนหนึ่งเลนโดยตัวรถมีสภาพพังยับเยินทั้งคันจากการตรวจสอบพบคนขับและผู้โดยสารเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายผลไม้ตามตลาดนัดทราบชื่อนายสุรินทร์ดำมินเศษอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีไม่ได้รับบาดเจ็บหรือมีบาดแผลตามร่างกายส่วนภรรยาคือนางกัญญาณีดำมินเศษอายุ สี่สิบเก้า ปีมีบาดแผลแตกบริเวณหน้าผากและจมูกใบหน้าศีรษะหลายแห่งเจ้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลวังโป่งตามลำดับและทำการเย็บบาดแผลถึงสิบเข็มซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นายสุรินทร์เล่าว่าช่วงเช้าวันนี้ตนเองและภรรยาได้ไปขายผลไม้ที่ตลาดหนองยางอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรเสร็จแล้วช่วงบ่ายจะไปขายที่ตลาดวันเสาร์อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ขณะที่เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุได้ยินเสียงยางหลังรถระเบิดแล้วรถทรงตัวไม่อยู่จนสะบัดไปชนกับต้นไม้สามต้นและพุ่งชนกับป้อมยามประจำหมู่บ้านจนพังเสียหายยับเยินขณะที่ตนกับภรรยาปลอดภัยซึ่งเชื่อว่าที่ตนเองแคล้วคลาดปลอดภัยภรรยาบาดเจ็บเล็กน้อยเกิดจากบารมีของพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกและท้าวเวสสุวรรณที่ช่วยคุ้มครองเนื่องจากทุกครั้งที่ขึ้นสตาร์ทรถและเดินทางไปขายผลไม้ตนเองจะกราบไหว้และนึกถึงบารมีของหลวงพ่อเสมอขณะที่นางสาวสัญลักษณ์ดอกผึ่งอายุ สี่สิบสาม ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามหนึ่งหนึ่ง หมู่ สิบสาม ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่งผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าตนเองเห็นรถขับมาค่อนข้างเร็วและได้ยินเสียงยางรถระเบิดเสียงดังสนั่นจากนั้นรถเสียหลักเฉี่ยวชนกับต้นไม้และพุ่งชนป้อมยามตอนแรกคิดว่าคนขับและผู้โดยสารน่าจะบาดเจ็บอาการหนักแต่กลับพบว่าไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรงจึงเชื่อว่าพระพุทธชินราชและท้าวเวสสุวรรณช่วยคุ้มครอง
ไปตลาดนัดเพื่อจะมาที่วังโป่งมาขายของตลาดนัดวังโป่งใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเป็นไงตอนนั้นอะ
ก็ขับมาเรื่อย
ยางมันแตก
ๆยางมันแตก
โอ้ยางมันแตก
ยางมันแตกยางท้ายแตกครับ
อืม ข้างหลังมีบรรทุกอะไรมั่งฮะ เป็น
ทุเรียนสับปะรด แล้วก็
ผลไม้
ผลไม้ทั้งนั้นเลยครับ
อ
หืลายอย่าง
ม ครับ แต่ก็ไม่ได้หลับในอะไรเนาะยางแตกเนาะ
เออไม่หลับครับ
ครับขี่เร็วไหมฮะช่วงนั้นนะ
ไม่เร็วครับ
แปดสิบ
เวลาขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนินไม่ถึงอ่ะ
<laughs> เออมันขึ้นเนินพอดีเนาะ ครับ
หกสิบเจ็ดสิบแค่นะครับ
แต่คือว่ายางอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกตอนไหนนะครับ
อ๋อเนี่ยผมสะบัดเลยนะ
อืม
ก็เอาไม่อยู่แล้ว
ลงไปรู้สึกตัวอะไรไหมรู้สึกเนาะ
ก็รู้
รู้เขาไม่
ครับ
ก็รู้สึก
ได้เป็นไร
อืม
แต่เวลานั้นก็หลับตาปีเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วมันยังไงอ่ะ
อ๋อครับ
มันโดนละไปหมดเลย
มัน มันพลิกคว่ำไปกี่ตลบ
โอ้โหไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยนะจำไม่ได้เลย
ครับ อืมแต่รู้รู้แต่ว่ามันคว่ำอะเนาะ
มันคว่ำแล้ว
อืม
แต่ไม่รู้แล้วมันเพราะหลังคามันบี้มันน่าจะคว่ำไหนตลบนะมัน
อืม
มันหมุนเฉยๆมันเซไปแล้วมันหมุน
น่าจะหมุน
ครับเจ้าคุณป้าครับมันหมอเขาเย็บกี่เข็มครับนะ
สิบ
สิบเข็มทั้งหมดทั้งทั้ง ทั้งใบหน้านะ
โอเคมาก
ครับอืม
น่าจะ
โชคดีเนาะ
โดนกระจกครับ
ครับ โดนกระจกนะนะ โชคดีเนาะไม่เป็นไรมาก
ผมไม่เป็นไรแล้วเขา
อืม
เรียกผมใหญ่เลยหน้าเลือดหมด
อืมครับ
เขาก็นึกว่าผมอยู่ล่างเอ็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มาเอ็นพวงมาลัยพอดีเนี่ย ตะแคงพวงมาลัยคิดว่าผมเป็นไรแล้ว
ครับแต่แต่ดีอะเนาะหลวงพ่อช่วยเนาะ
ครับ ขึ้นแล้วก็ไหว้ทุกครั้งครับ
โอ้เวลาขึ้นรถก็ไหว้ทุกครั้งไปทำ
ไหว้ทุกครั้งขายของขายดีขายดีอะไรก็ขายดีตลอดนะพี่
อ่า อ่าครับ ให้เดินทางปลอดภัยอะเนาะ
ครับนั่นเนี่ย
ครับ
ขับรถปลอดภัยแคล้วคลาดอะไรก็ไหว้ทุกครั้ง
ครับแล้วก็ขายของก็ขายดี
ขายดี
ครับ
เดี๋ยวมองกันก็เห็น สะบัดมาทางเนี้ยจ้ะแล้วก็มาชนกับต้นไม้
ครับ อืม
แล้วก็ไปนู่นไปชนกับแล้วก็เขาก็นั่นเลย
คือคือได้ยินเสียงยางระเบิดก่อนใช่ไหมฮะ
จ้ะดังตุ้มก่อน
จากนั้นก็ รถสะบัดไปเลย
จ้ะสะบัดมาชนกับต้นไม้
อืมแล้วก็ขี่แรงไหมฮะเขาขี่มาแรงไหม
แรงนะเร็วอยู่นะ
เร็วอยู่นะครับ
เขาก็
อืม
เร็วอยู่นะ
แล้วส่วนมากในของรถเขามีเขาอะไรเขาเป็น
พวกสับปะรดทุเรียนมังคุดแตงโม
อ๋อเขาขายผลไม้ใช่ไหมฮะ
จ้ะขายผลไม้
อืม อ๋อคนคนที่ไหนครับพอทราบไหม คนคนที่ไหนฮะ คนพิจิตร คนพิจิตรอ๋อครับ